วันนี้มาบ้านผู้ใหญ่ที่ผมเคารพรักนับถือนะครับ แล้วก็ รักเหมือนพี่ชายคนหนึ่งแหละ แล้วก็ให้ความเมตตาปราณีผมมาเยอะแล้วก็พอเสร็จ ผมก็มา บุกเข้ามาถึงหลังบ้านมาครัว ก็จะมาพูดนู่นพูดนี่ไปเรื่อยๆ แล้วก็ได้ข่าวว่าปลาร้าเขาทำอร่อยด้วยนะฮะ ก็เลย แวะมา ชิมปลาร้า ที่เป็น ถือว่าเป็นสินค้า ประจำบ้านอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยมาดูว่า จะเปิดเผยแล้วแหละ <laughs> นี่ปลาร้าใจแอน ปลาร้าจากปลากระดี นะครับที่ เขาบอกว่า คั่ว ใส่เครื่องเทศใส่ เครื่องอะไรต่างๆมากมายเนี่ยคั่วประมาณ2ชั่วโมง 2 ชั่วโมงเอาจนแบบแห้งเลยนะฮะ แห้งแล้วก็ เวลาไปเคี้ยวทานเนี่ยมัน แล้วก็มีคนถามว่า ปลาร้าเนี่ยเก็บไว้ได้นานไหม ถ้าคั่วนานๆอย่างเงี้ยยังไงก็เก็บไว้ได้นานเลยนะครับ ก็เลยมาชิม เขาบอกมีเมนูพิเศษให้ผมดูก็เลยมาดูกันหน่อย มาแล้วก็บุกเข้าครัวเลย
เฮ้ยอย่าถ่ายกูนะ
<laughs> มาเสร็จนะครับก็ดูพื้นที่ในการทำ ปลาร้านะฮะแล้วก็เนี่ยมีการเตรียม อุปกรณ์นะฮะ นี่นะครับ เตรียมอุปกรณ์ก็ สะอาดสะอ้านมีการล้างหลายน้ำเลย เดี๋ยวไปชิม เขาบอกว่ามี สูตรพิเศษที่ตื่นมาตอนเช้าเนี่ยกินต้องกินแล้วก็กินแบบ ฝรั่งเขากินกันว่างั้นเถอะ <laughs> เอาแบบไหนผมตั้งกล้องก่อน เขาบอกว่าจะให้อร่อยเนี่ย เช้าๆแบบนี้ก็ ขนมปังอะไรก็ได้ แต่จะให้ดีเป็นขนมปังแผ่นนะครับขนมปังแผ่นจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ช่าง แต่พอดีตอนเนี้ยผมเห็นมีขนมปังอยู่ตรงนี้นะครับ เจ้าของบ้านเขาไม่อยู่ไปไหนก็ไม่รู้เลยครับ <laughs> ผมก็เลย นี่เลย นี่เลย เอาอย่างนี้เลย เนี่ย ทา เข้าไป
เอาไปขาย
ทาเข้าไป แล้วก็เนี่ย
เยอะเลย
มันเป็น น้ำพริกปลาร้าหรือปลาร้าสับ ที่ไม่เค็มมาก มีหวาน หน่อยๆหวานเพราะ ตัวปลาร้าปลากระดี แล้วก็มีกลิ่นของข่าตะไคร้มีกลิ่นของเครื่องเทศ ผมว่า ใครที่เคยเอาหมูหยองหรือเป็นอะไรนะน้ำพริกเผาทา ล้มเลิกความคิดเลย ถ้าปลาร้าทา นะครับ กินไม่เวอร์ รสชาติอร่อยจริงๆนะฮะ แล้ว กาแฟพี่เขาชงไว้ครับ จะเข้ากันนะ พอดี พี่ก็ชอบกินกาแฟดำ คุณผู้ชมครับ ผมขออีกก้อนดีกว่า แต่เขาว่านะขนมปังอะไรก็อร่อยหมดแหละนะครับก็ ใส่ไม่ได้กินกับข้าวอย่างเดียวกินกับข้าวเหนียวผมใส่อย่างนี้เลย แล้วจะให้สะใจก็คือ ถ้าบอกว่า กินไม่โอเคไหมโอเคเลย แต่ถ้าถามอีกมุมหนึ่ง ถ้าเป็นมื้อเย็นเนี่ยก็หรือเป็นมื้อเย็นมื้อกลางวันเนี่ย มีกระปุกนี้กระปุกเดียวจบเลยมีมะเขือมีแตงมีผัก เล็กๆน้อยๆ หรือจะยำกับข้าวผมว่าข้อแรกเลยที่ต้องบอกคือ ไม่เผ็ดมาก แล้วก็เป็นปลาร้าที่ไม่ได้กินแบบกินตุๆกินอะไรเพราะว่าอย่างที่บอกอะคั่ว2 ชั่วโมงอะ คั่ว2 ชั่วโมงด้วยไฟที่กำลังพอดีนะครับแล้วก็ได้ปลาร้าที่อร่อยอย่างเงี้ย เอ้า ปลาร้าใจแอน ฝากท้ายบอกเบอร์ 095 475 9322 พูดไปกินไป ฟังถนัดไหมล่ะ อีกครั้ง 095 475 9322 ปลาร้าสับใจแอน เอาขึ้นเครื่องบินก็ได้นะ